แล้วคือก่อนปีใหม่คือเราป่วยเว้ยก็เลยติดหวัดจากเราเรียบร้อยจ้า
นาง วันนี้เราเลยจะมาทำหน้าที่แฟนที่ดี ด้วยการดูแลคนป่วย
ชุดพร้อมไปค่ะ เราไปดูแลคนป่วยกัน
คนไข้คะ คนไข้ทานยาหน่อยค่ะ คนไข้
อะไรเนี่ย
คนไข้ไหวไหมคะ
โอ้
พยาบาลมาดูแลค่ะอย่ามาจับประตูพยาบาล
อยากฉีดยา
ได้ฉีดยาเหรอคะคนไข้ไม่เล่นเกมต่อแล้วเหรอคะ
ไม่เล่นแล้ว
คนไข้เล่นเกมไม่ได้นะคะ
เออเหรอฮะพักก่อน
ใช่ค่ะพักก่อน
โอ้ย โอ้ย หายแล้วฮะแข็งแรงแล้ว เอออยากฉีดยา
ฉีดยาไม่ได้
อยากฉีดยาครับ อะไร อะไรโอ้ โอ้
โอ้
ไป
ไปไหนคะคนไข้ คนไข้ปิดไฟทำไมคะ ปิดไฟนอนใช่ไหมคะ
เออ ปิดไฟครับ
ปิดไฟนอน
ปิดไฟก่อน
ปิดไฟ โอ้